ตอง
พี่น้ำทำอะไรอ่ะ ปล่อย
อย่าไปคิดมากเลย พี่น้ำเขาไปแล้ว ทำใจให้สบายเถอะ ในเมื่อไปกันไม่ได้อะก็อย่าฝืนเลย หานี่อยู่ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ ความรักไม่ใช่รูปทรงเลขาคณิต ที่จะได้มีรูปแบบที่ตายตัวนะมึง
ถึงลูกจะเรียนสถาปัตย์ นั่นก็ไม่ได้ทำให้ลูกออกแบบความรัก ให้ถูกใจคนที่มองได้นะลูกความสุขมันอยู่ที่เราสองคนอยู่บนเส้นทางที่เราเลือกและพิมพ์สามารถรับมันได้
ความรักของเราสองคนอาจจะไม่ใช่ความต้องการของพระเจ้าก็ได้นะคะ ความรักอะเป็นเรื่องของจิต เป็นชีวิตที่ไม่มีเพศ
หนึ่งภาพยนตร์รักนะที่จะมาเปิดประสบการณ์ให้กับคุณผู้ชมนะฮะกับ 1448 Love Among Us นะฮะหนังรักเรื่องนี้จะเรื่องราวเป็นยังไง ภาพเนี่ยอาจจะดูแรงสักนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เราอยู่นักแสดงทั้งสองคนแล้วนะฮะพี่บัวแล้วก็สายป่าน เรามาถามเขาดีกว่าว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะ
นี่สองนักแสดง
โอ้ ตกใจนะฮะกับ
ตกใจเพราะว่า
ตัวอย่างนะครับเพราะเราไม่เคยสัมผัสกับเรื่องราวแบบนี้
อ๋อ
ครับ
ปกติเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้มีความรู้สึกว่าเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยไม่ค่อย
มันจะรู้สึกแปลกๆขนลุกนะ
โอ้มากอ่ะ
หิวกิ้ว
เสียงต่ำมากค่ะขอบอก
เสียงต่ำมากนะครับเอาล่ะมาถึงเรื่องราวตรงนี้กันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูภาพยนตร์ตัวอย่างกันไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของความรัก
ใช่
เป็นความรักใช่ไหมสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ เป็นความรักค่ะ เป็นความรักที่แบบไม่มีกฎเกณฑ์
อือหือไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีกฎกติกา
ค่ะ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วถูกผิดเนี่ยใครเป็นคนกำหนด
ไม่มี
เรานั่นแหละเป็นคนกำหนดใช่ไหมฮะ
ใช่
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นความรักเราไม่มีขอบเขตพี่ที่
ค่ะ
ใช่
พี่ทำเนี่ยถูกแล้ว พี่บัวครับพี่บัวรับบทเป็นอะไรเอ่ย
<laughs> ค่ะ บัวรับบทเป็นแพทค่ะในเรื่อง
ครับผม
อือหือ
เป็นยังไงฮะ character ของแพท
แพทเนี่ยก็จริงๆเป็นคนกรุงเทพ
อือ
อืม
แต่ว่า
ฮึ
ดันไปชอบไปอยู่ต่างจังหวัดชอบธรรมชาติ
อ๋อชอบธรรมชาติอืม
อ่าฮะ
แล้วทางบ้านเนี่ยก็จะไม่เห็นด้วยกับการที่รักเพศเดียวกัน
อ
อ๋อนะครับ
ืมนะฮะ
ค่ะ
anti ไงไม่เปิดรับเนาะ
แอนตี้แอนตี้ใช่ใช่จริงๆ
ไม่เปิดรับ
ครับผม
เราก็ชอบธรรมชาตินะส่วนใหญ่จะเข้าป่า
ครับผมนะฮะแล้วก็ไม่ได้ป่าธรรมดาด้วยนะครับป่าเดียวกันนะครับ
ป่าไหนคะ ป่าเดียวกัน เล่นเองว่ะ
ครับผมนะฮะ
ดีมากสายป่าน เออ
มาถึงสายป่านบ้างดีกว่านะฮะเพราะว่าสำหรับการเล่นภาพยนตร์มาก็หลายต่อหลายเรื่องนะฮะ
สายป่านบ้างรับบทเป็นใคร ถูกต้อง
ค่ะ
กับเรื่องนี้คือถือว่าพลิกรูปแบบพลิกเรื่องราวต่างๆเลยทีเดียว
ครับ
ใช่ค่ะคือรับบทเป็นพิมพ์ค่ะในเรื่องฮะพิมพ์ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ที่นู่นอยู่แล้วแต่ว่าจะต่างกับพี่แพท
รับบทเป็น อือฮึ
อืม
ตรงที่ว่าครอบครัวเนี่ยจะใจดี
อืม
ให้ทำอะไรตามใจ
อืมอืม
อือฮึ
เป็นเด็กที่ ไม่ได้แบบชอบนอกกรอบเพราะว่าที่บ้านไม่ได้แบบมีกรอบตายตัวไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อฮะ ครับผม
อืม
ทำอะไร ตามความรู้สึกซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราดูเนี่ยเราก็จะได้ไปถึงบ้านด้วยหมายถึงว่าสองบ้านทั้งสองคนเนี่ยมีความแตกต่างกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ฮะ
ค่ะเป็น background ของ
อืมคือทั้งบัวเนี่ยคือหมายถึงว่าทางบ้านของตัวแสดงเองเนี่ยคือไม่ได้เลยสำหรับเรื่องแบบนี้อืม
คือจะ แอนตี้ว่าแบบทำไมถึงทำให้เสื่อมเสีย
ถือว่า
อืม
ชื่อเสียงคนจะ
เสื่อมเสียเลยทีเดียวอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อไปอย่างนั้น
มองยังไง
ไหม
เลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ืมนะฮะ
ผู้ใหญ่อะเนาะ
แล้วเราไม่ได้อยู่บ้านด้วยไงเราไปอยู่ต่าง
อืม
ค่ะเราไปอยู่ต่างจังหวัด
จังหวัดอะไรเงี้ยนอกหูนอกตาเขาอะไรอย่างงี้
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ความรักมันก็เกิดขึ้นมาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูภาพยนตร์ตัวอย่างเนี่ยเหมือนตัวที่สายป่านเล่นเองเนี่ยผิดหวัง
ค่ะ
ค่ะ
จากความรัก จากผู้ชายมา
จริงๆแล้วหนูเป็นคนเลือกเองให้มันเป็นแบบนี้
นี
อ๋อ
สวยไหม
่ สวยมากเลย
เออดู เลือกได้เนาะ
สวยเนาะเปล่าค่ะคือที่จริงเราเป็นคนเลือกเองเพราะว่า
เออ
เออ
เรารู้สึกว่าแบบการอยู่แบบเนี้ย
เออเออ
มันถูกคาดหวังค่อนข้างเยอะด้วยสังคมด้วยเพศใช่ไหมคะเรา
อ่าฮะ
ครับ
จะถูกกด
อ่า
ว่าแบบทำไมพิมพ์ถึงไม่ทำแบบนี้ทำไมพิมพ์ถึงไม่เลือกที่จะไปญี่ปุ่นกับพี่
อืม
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเราอึดอัดอะ
อืม
อืม
เราไม่เป็นตัวเองเลยเราไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ตัวเองต้องการอย่างที่ตัวเองชอบจริงๆอะไร
อ่าฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยหนูไม่โอเคว่ะพี่น้ำ
อืมอืมอืม
อ๋อ
แล้วหนูก็มีทางเลือก ที่
มีทางเลือกอีก
มีทางเลือกอีก
มีทางเลือกด้วย
มีอยู่
อะไรอย่างงี้
กัน
ค่ะ
มีอีกหนึ่งทางเลือกด้วยกันใช่ค่ะ
อืม อืมหลายคนถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเกิดเราดูปุ๊บเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับชีวิตของผู้หญิงคนนึงเนี่ยเหมือนจะเลือกที่จะออกมาจากผู้ชายแล้วมาสร้างความสัมพันธ์กับผู้หญิงด้วยกันที่เรียกว่าเป็นเลสเบี้ยนจริงๆ
อืม
ค่ะ
แล้วในตัวแสดงของทั้งสองตัวเนี้ยคือชอบกันอยู่แล้วหรือว่าแบบคือเป็นอยู่แล้วหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างงี้
หรือว่าด้วยการที่ใช้เวลาด้วยกันเกิดความรู้สึกเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย
หรือด้วยความผูกพันหรือใช้เวลาด้วยกันหรืออะไรยังไงอะไรอย่างงี้
ก็ถ้าเป็นแพทนี่ก็น่าจะเป็นอยู่แล้วตามเนื้อ
เป็นอยู่แล้ว
อืม
เรื่องก็คือ
อืมครับผม
อืม
ชอบผู้หญิงอยู่แล้วแต่ของ
อืมอืม
อืม
พิมพ์นี่ก็
เบี่ยงเบนค่ะ
พิมพ์ล่ะ เบี่ยงเบนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเสียจุดยืนว่างั้น
ใช่ค่ะ
นะ
เสียจุดยืน
ไปหาจุดยืนที่มั่นคงกว่าค่ะ
เออแล้วมันมั่นคงกว่าจริงไหมในตอนจบ
<laughs> ก็
ต้องไปดู
ต้องไปดูค่ะต้องไปดูคือในแง่ของความรู้สึกใช่ค่ะแต่ว่าในแง่ของบริบทสังคมมันไม่ได้ไง
อือหือ อืม
อ
นี่ไง
อืม
ืม
แล้วอยากรู้เรื่องหนึ่งทำไมชื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงต้องเป็น1448 Love Among Us ทำไมต้องเป็น1448 ทำไมเป็น
อืม
คือ
2014 ปีนี้2014
1448 เป็นเลขของมาตรากฎหมาย
เป็น ใช
อ๋อ
่
ที่ว่าด้วยหญิงชายสามารถแต่งงานกันได้ก็ต่อเมื่ออายุ17 ปีบริบูรณ์
เป็นมาตรา 1448ซึ่งจริงๆเขียนไว้สั้นมาก2บรรทัดเองว่าหญิงชายแต่คราวเนี้ยจาก2บรรทัดเนี่ย
อืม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  อ๋อ อ๋อเหรอ
ทำมาเป็นหนังเรื่องหนึ่งขยายออกมาว่า
อ๋อ
อ้าวแล้วหญิงหญิงล่ะ
อืม
เออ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 
อ้าวแล้วชายชายล่ะอ่ะถูก
เออ
อืม
ไหมคะใน
เออเออเออ
อืม
กฎหมายค่ะ
โอ
ครับผม้
นะฮะ
เนาะมีหน้าเราจะเป็น1448
หลายคนก็จะได้ เคลียร์ความสงสัยกันสักทีนะฮะว่า
ใช่
ค่ะ
ครับผม
1448 คืออะไรเพราะฉะนั้นรีบไปเปิดตำรากฎหมายดูเลยนะฮะว่าเป็นอย่างไรแต่
สองบรรทัดเอง
ฮะ
สองบรรทัดเอง
สองบรรทัดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมันเริ่มมีกฎหมายที่จะค่อยๆเอามาใช้ในการที่ทำให้เพศเดียวกันเนี่ยแต่งงานกันได้นะ
เหรอบ้านเรานะ
อืม
บ้านเราเปิดรับขนาดนั้นเหรอ
พร้อมยังอ่ะ
ฮะ
พร้อมยัง
พร้อมก็ได้ต้องพร้อมใช่ไหมอะ
<laughs> พร้อม
พร้อมก็ได้
มาถึงเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าว่าเรื่องของการถ่ายทำนะฮะเรียกว่าหลายๆฉากเนี่ยโอเคอาจจะมี
ครับ
love scene บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับทั้งสองท่าน
สนุกดีค่ะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
เลิกตรงนี้ไง
เดี๋ยวก่อน
จริงหรือเปล่า
ตาม character
เออ
ตอบตามเขาก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะก็
ใช่ไหม
อืม
คือว่าก็โอเคอะผู้หญิงกับผู้หญิงหนูว่ายังง่ายกว่าผู้หญิงกับผู้ชายด้วยซ้ำ
ก็ตอน
เหรอ
ใช่
จริง
เออเออ
เออจริงว่ะสั้นมาก
confirm
คือด้วยความที่แบบมันเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงไงมัน
จริง เออ อืมอืม
อืม
เลยรู้สึกว่าแบบเออมันไม่ได้แบบดูล่อแหลมแต่ถ้า
อืม
อ๋อ
เกิดสมมติต้องให้เราแบบไป love scene กับนักแสดงชายอะไรเงี้ยหนูเองอาจจะประหม่า
เออ อ๋
จะเกรงนิด
อืมเพราะเรา
อ
นึง
พื้นฐานเราเป็นคนขี้อายด้วยเนาะ
ไม่จริง
<laughs> โอเคโอเค
เออเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้อะ
เออเออเออ
นะฮะก็เรียกว่า
แต่แล้วคือก่อนที่จะมารับบทเนี้ยแต่ละคนก็ทราบอยู่แล้วหรือเปล่าว่าจะมีบท
อืม
love scene หญิงหญิง
ทราบค่ะ
ทราบใช่ไหม
ทราบค่ะทราบ
อืมก็
คือเล่นไปตามอารมณ์ของตัวละครไงของตัวแสดงก็มีปัญหา
อืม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  ใช่
ง่ายจริงๆเหมือนก็เหมือนเราอย่างเงี้ยเราก็เล่นไปตามชีวิตอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่เวลาพี่ทำหน้าที่
ชีวิตจริง
ใช่ไหม
ก็จะตามชีวิตจริงอยู่แล้ว
โอ้ยจิกยิ่งกว่า
นะฮะเออนะฮะ
แต่ว่าไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองอย่างเงี้ยในใจสังคมนะเมื่อ
ครับ
จ้ะ
เราไปสวมบทบาทอย่างเงี้ยมันก็จะมีว่าผู้หญิงเดินจับมือกันเนี่ยมันดูไม่แปลกเนาะ
มันดูน่ารักพี่เอาจริงในสายตาผู้ชาย
เออมาดูน่ารักเนาะแต่วันหนึ่งผู้ชายสองคนเดินจับมือกันทำไมต้องมาว่ากันวะ
คนนี้มันเกย์ครับอะไรอย่างเงี้ยเออเอ้ยมาสิมาเถลิงอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดเห็นผู้ชายจับมือกัน
เออ เป็นคำที่เก่ามาก
ครับผมขอบคุณ
ค่ะบัตรสีพัทเถลิงไม่ได้ยินตั้งแต่ประมาณป.6
ว่าทีพัทเลิง
ขอบพระคุณนะฮะเออนะฮะเสริมอีก
นอกจากฉาก love scene ที่หลายคนพูดถึงนะครับภาพบรรยากาศที่ออกมาในภาพยนตร์ดูเป็นความน่ารักใสๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อืม location อยู่ที่ไหนอะเออ
ที่ปายกับเชียงใหม่ค่ะ
location ที่ไหน
นี่ไงมาดูพอเราดูปุ๊บเราสัมผัสถึงว่าความสดใสสดชื่นเลยอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
ใช่
อืม
คือถ่ายกันที่นู่น
ค่ะใช่
บรรยากาศชิลมากเหมือนไปเที่ยวเลยอ่ะ
เออ
เหมือนได้ไปเที่ยวกัน
อืม
ค่ะ
แล้วก็คือ
ถ่ายทำเออ
มันออกมาภาพมันออกมาแล้วมันเป็นบรรยากาศของนักศึกษาด้วยนะ
อืมอืม
ใช่ค่ะคือว่ามันเป็นความรักที่ไม่ได้อยู่ในช่วงแบบเป็น ผู้ใหญ่ทำงานแล้ว
อืมอืม
อือฮึ
ก็ไม่ได้เป็นเด็กมัธยมคือเราอยู่ในช่วงที่แบบทั้งสองฝ่ายสองคนกำลังเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวด้วย
อืม อืม
ใช่เพราะว่าช่วงเวลาที่อยู่ในมหาลัยเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
อืม อืม
เจออะไรใหม่ๆเพียบเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
รวมไปถึงความสัมพันธ์แบบนี้ด้วย
โอ
ใช่
้นะฮะก็เรียกว่าน่าจะโดนหลายๆคนนะที่กำลังเรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเนาะนะฮะว่าบางคนก็
อืม ครับใช่
อาจจะเจอตัวตน
เนอะอาจจะค้นหาตัวตนของ
ช่วงนี้แหละใช
ครับ
ตัวเองเจ่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
อืมนะฮะลองดูแล้วกัน
ก็ไปเป็นเรื่องอาชีพแทนเลือกกันแล้ว
ลองดู
<laughs> อย่ามาเป็นเรื่องเพศเลยค่ะ
เออ เออนะฮะ
มหาลัยพ่อแม่ยังรออยู่นะ
ครับผมใช่ครับผมเออ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายไปจนจบสิ้นแน่นอนว่ามันนอกจากเรื่องของความรักที่เราสามารถจะสัมผัสได้นะครับทั้งความเป็นเพื่อนความเป็นคู่รักกันสิ่งหนึ่งเลยในเรื่องของครอบครัวของทั้งสองฝ่าย
ภาพยนตร์เออ อืม ครับ
จ้ะ
อืม
ที่เราได้สัมผัสจากภาพยนตร์เรื่องนี้หลายคนถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยในฐานะของเราเป็นตัวแทนที่ครอบครัวยังไม่รับในเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ ก็จริงๆเหมือนเรื่องนี้ก็ทำให้บัวเห็นเรื่องอิสระของการเลือกนะคน
อืม
อืม
เราเลือกที่จะรักใครเนี่ยความรักออกแบบไม่ได้จริงๆ
อืม
อืม
คือเราทำตามหัวใจเราอะดัง
อืม
อืม
นั้นก็บัวว่าอยากจะให้ทุกคนแบบดูเรื่องนี้ไปดูเรื่องนี้แล้วไปมันจะให้แง่คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องอิสระทางการเลือกอิสระ
อืม
อืม
ที่เราจะรักใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นะฮะสำหรับสายป่านเองถ้าพูดถึงในครอบครัวถ้าเราเป็นตัวแทนในครอบครัวที่บทของสายป่านเนี่ยเปิดกว้าง
ค่ะ จ้ะ
ครับ
ซึ่งในสังคมปัจจุบันนี้มีทั้งเปิดและปิดสำหรับ
อืม
ใช่
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
คือที่จริงแล้วมันมองในมุมกว้างไม่ใช่เฉพาะแค่ครอบครัวนะคะปั่นมองถึงสังคมที่มันใหญ่ขึ้น
อือฮึ
อืม
แล้วปั่นว่าที่จริงแล้วการเป็นเพศที่3ในสังคมไทยอ่ะ
อืม
เป็นที่ยอมรับได้ยากมากแต่หนังเรื่อง
อืม
ใช่
นี้จะทำให้คือปั่นไม่ได้สนับสนุนนะว่า
อืมอืมอืม
เออ
ออกมาเปิดตัว
มา เปิดเผย
อ่าฮะ
กันเถอะแต่ว่า
เถอะอะไรไม่ใช่
ไม่ได้บอกเพศที่3แต่บอกคนที่เป็นเพศ1เพศ2เนี่ยแหละ
อืม
ให้ยอมรับและทำความเข้าใจกับพวกเขาซะเพราะว่า
อืม
คือมันจะไม่ได้ทำให้เพศเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรจางลงแล้วก็ไม่ได้ทำให้ชัดขึ้นแต่ทำให้เรา
อืม
อืม
เข้าใจเขามากขึ้นแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นมากขึ้นมากกว่า
อื
อ
มเพืราะสิ่งที่ทำอยู่ณตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดรับเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยจะเลิกเป็นไงนึกออกไหม
ม อืม
ใช่ค่ะใช่
เราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะปรับตัวเนาะแล้วก็เปิด
อ่าใช่
ค่ะ
โอกาสให้กับคนเหล่านี้เพราะว่าคนเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะมีความ เรียกว่าอาจจะมีรักร่วมเพศอะไรอย่างงี้นะฮะรักเพศเดียวกันแต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยเหนือกว่าคนธรรมดาอย่างเราด้วยซ้ำนะ
อืม ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อยากจะให้ไปติดตามชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันเพราะว่าในเนื้อหาของภาพยนตร์มันมีคำตอบ
อืม
อยู่ในตัวมันเองอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมจะไปดูแค่เรื่องของความรักที่ทั้งสองคนสร้างขึ้นมาแล้วก็รักกันแต่ว่าในเนื้อหาของความรักนั้นเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้และไปดูจุดสุดท้ายว่าความรักที่เขาเลือกเนี่ยมันใช่ในสิ่งที่เป็นตัวตนเขาจริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูเสร็จแล้วลองมาดูตัวเราเองด้วยเนาะ
ครับ ครับผม อืม ครับ อืม
ค่ะ
ว่ามันใช่สิ่งที่เป็นตัวตนหรือเปล่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เหมือนเราตรงเนี้ย
อืมพี่อาจ
เราอาจจะเป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่ไง
จะไม่ใช่ไงพี่ต้องไปดู
ไม่ใช่ จิกสุดฤทธิ์เลยนะ
โอ้ยคุณชอบคุณเพลิน
อยากถามพี่บัวสายป่านนิดนึงว่าแต่ละคนเนี่ยมีฉากที่ตัวเองแบบชื่นชอบไหมแบบ
จ้ะ
เออ
ว่าจากเล่นทั้งหมดเลยทั้งเรื่องเนี่ยฉากที่รู้สึกว่าเอ้ยฉากนี้คือแบบว่าพลังมากโบมที่สุดแล้ว
ต้องไปดูเลยคุณผู้ชมต้องดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ
โบม
ของป่านมันทั้งเรื่องอะค่ะถ้าเกิดได้ไปดูก็จะรู้สึกว่าแบบ
ทั้งเรื่องเลย
ทุกๆฉากมันต้องใช้อารมณ์คือเป็นคนที่แบบ
อืมอืม อืม
ต้องรับเลือกผู้ชายเปลี่ยนจากผู้ชายมาเป็นผู้หญิงไหนจะ
อืม
อืม
พ่อแม่เขาไหนจะร้านกาแฟไหนจะอะไรอย่างเงี้ยคือมันหนักหน่วงหมดเลยค่ะจะเห็นว่า
อืม
อืม
ตัวละครพิมพ์ค่อนข้างแบบมีหลาย part ที่ต้องรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สายป่านรับบทเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เยอะค่ะเยอะอยู่ค่ะ
นะฮะจริงๆก็หายจากเรื่องของการเล่นดราม่ามานานเหมือนกันนะ
เธอเก่งเธอเก่งเธอเก่งอยู่แล้วเรื่อง อืม
ก็ด้วยค่ะด้วยใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม จำได้เป็นเรื่องพลอยไหม
พลอยค่ะพลอยอันนั้นเรื่องแรกค่ะ
ใช่ไหมดราม่าประมาณนั้นเรื่องแรกใช่ไหม
โอ้ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆค่ะมีเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน
มีเรื่อยๆ แต่พักหลังเห็นจะเป็น comedy ซะหน่อยไง
เก่งเก่ง เก่งเก่งเก่งอยู่
ค่ะ
เออครับผม
แล้วแหละนะฮะต้องไปดูสำหรับคุณบัวล่ะ
สำหรับบัวบัวชอบที่สุดก็คือฉากแต่งงานคือบัวดูเองน่ะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
เมื่อวานรอบสื่อ
อืม
บัวก็ร้องไห้
อืม
จริงเหรอ
อืม
มันอินน่ะคือมันเหมือน ผู้หญิงสองคนซึ่งแบบมีอุปสรรคเยอะแยะแล้ววันหนึ่ง เราสำเร็จแล้วคือเราจะไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนแต่เหมือน
อืม
อืม
กับว่าเขาสองคนก็ได้รักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อื ม
โอ้บัวก็ร้องไห้เพื่อนก็แบบนี่ร้อง3 รอบแล้วนะ <laughs> เมื่อไหร่จะเลิกร้อง
เออ
ต้องดูนะฮะบอกแล้วว่าต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบจบภาพยนตร์เลยนะฮะกับเขาเรียกว่าถ้าเกิดพูดถึงฝีมือการแสดงแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยสำหรับสองคนนี้นะฮะสายป่านเองก็รางวัลมากมายสำหรับบัวเองก็เต็มที่นะฮะแต่อยากให้ไปดูเนื้อหาของภาพยนตร์ด้วยว่าคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยคุณได้อะไรกลับคืนไปบ้างนะนอกจากเรื่องของความรักของเขาทั้งคู่อุปสรรคต่างๆ
ใช่ ครับผม อืม ครับผม อืม ครับ อืม
จ้ะ
นะฮะที่ทุกคนทั้งคู่ได้ฝ่าฟันกันมาเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของเพื่อนเรื่องของสิ่งแวดล้อมนี่ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะฮะต้องไปดูนะครับเข้าโรงภาพยนตร์เมื่อไหร่อย่างไรฮะเรื่องนี้
27 พฤศจิกาค่ะวันพฤหัสนี้แล้วค่ะ
ใกล้แล้ว
อืมพฤหัสนี้แล้วนะฮะ
นะฮะพฤหัสนี้นะฮะ
อืม
ตีตั๋วชมเลย
ครับ
จ้ะ
นะฮะหรือว่าก็โทรมาเอาบัตรที่เรานะครับนะฮะร่วมสนุกกันนะฮะ
ผม มีเหรอ
ไม่มีทำเมเจอร์ไงก็ไปดูกันนะฮะร่วมกันนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ร่วมสนุกกันฮะเดี๋ยวมีบัตรให้ดูฟรีๆครับ
นะฮะสุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านฝากนิดนึงนะฮะโอเคหนังเราเข้าใจแล้วอยากจะฝากว่า ได้อะไรบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
คือปั่นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะอย่างตัวปั่นเองปั่นดูแล้วปั่นรู้สึกว่าแบบ เออจริงๆแล้วความรักมันเป็นเรื่องของจิตจริงๆมันแทบจะไม่เกี่ยวกับเรื่องรูปภายนอกเลย
ครับ
การที่ผู้หญิงสองคนจะรักกันได้อะมันมีอะไรสำคัญมากกว่า
อืม
เรื่องหน้าตามากกว่าเรื่องชีวิตประจำวันมันเป็นเรื่องของความรักที่บริสุทธิ์จริงๆก็อยากให้ไปดูกันแล้วก็ ปั่นว่าถ้าเกิดจิตเราบริสุทธิ์จริงๆอ่ะมันสำคัญมากนะคะกับสังคมไทยตอนนี้ค่ะ
ดูด้วยจิตบริสุทธิ์บัวสั้นๆ
ค่ะ
บัวคิดว่าต้องดูหนังเรื่องนี้เลยเพราะว่าคือดูแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นคุณค่าของความรักนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
นะฮะ
อืมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะสุดท้ายเลยนะฮะกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ 1448นะฮะวันนี้ขอบคุณนะฮะทั้งสองท่านด้วยวันพฤหัสนี้ไปติดตามกันได้นะฮะที่โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเลยขอบคุณสายป่านขอบคุณบัวด้วยนะ
จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณคร
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครั
ับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
บขอบคุณครับขอ
ค่ะ
ะ
บพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณสำหรับพิธีกรจาก Just p o w ด้วยครับ
กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงนะฮะแล้วก็ในช่วงค่ำ สองทุ่ม 15เป็นต้นไปวันนี้เราสี่คนลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
How you doing?